อันนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะอันนั้นเป็นต้น cherry blossom นะคะ สวยมาก ดูสิ ว้าว สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่องวันนี้ที่แคนาดานะคะ วันนี้เนี่ยประเทศแคนาดาอันบรรยากาศดีมากนะคะ ในโซนที่สาอยู่เนี่ยโซนโทรอนโตนะคะ โอ้ยบรรยากาศเริ่มเขียวขจีแล้วค่ะและใบไม้นะคะ เริ่มออกดอกออกใบแล้วนะคะ อย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกัน นี่เห็นไหมคะเขาจะมีแบบเขาเรียกว่า baby leaf เนาะเป็นแบบใบเล็กๆน้อยๆนะคะ เริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
แล้วก็พุ่มพุ่มคุณจิงเกอร์เบล
ทิงเกอร์เบลเพื่อนใหม่ของไคล่าใช่ไหมคะ ช่วงนี้นะคะ บรรยากาศที่ประเทศแคนาดาเนี่ยดีมากๆนะคะ เพื่อนจะสังเกตได้ว่ารอบตัวสาเนี่ยหญ้าเนี่ยเขียวขจีแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะจำได้ไหมเนาะในช่วง winter นะคะ ตรงนี้จะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ แล้วเราก็ชอบมาเล่นสไลด์หิมะกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหลัง นี่เป็นไง โอ้เขียวขจีมากเลยนะคะสวนสาธารณะตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับบ้านสาวนะคะ เดินมาประมาณสัก5 นาทีได้นะคะ ช่วงนี้นะบรรยากาศแบบ <laughs> ดีมากๆ ธรรมชาติที่ประเทศแคนาดานะคะ เป็นอะไรที่สาชอบมากๆที่เนี่ยเขาจะมีสวนสาธารณะเยอะมากๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ประทับใจมากๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ คุณจะต้องรักประเทศแคนาดาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวสาให้ดูบรรยากาศโดยรอบดีกว่านะคะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินกันอยู่ที่ถนนหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวสาจะให้ดูความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้นะคะ ในช่วงที่กำลังออกดอกผลิใบใหม่ๆนะคะ ในถนนหน้าบ้านของเราค่ะ อันนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะอันนั้นเป็นต้น cherry blossom นะคะ สวยมาก ดูสิ ว้าว นี่นะคะ อันนี้เป็นสีขาวเนาะเดี๋ยวมีต้นใหญ่ตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นทางเดินถนนหน้าบ้านของเรานะคะ ที่บ้านของคุณพ่อสามีนะคะ เราไม่ได้ปลูกต้น cherry blossom นะคะ แต่เพื่อนบ้านเนี่ยปลูกไว้จะบอกว่าสวยงามมาก เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ได้ใกล้ๆดีกว่า ต้นนี้ได้แบบสวยงามมาก แล้วก็ดอกเขาจะอยู่ไม่นานนะคะ ดอกเขาจะอยู่แค่ไม่กี่เดือนเอง อยู่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวเขาก็จะร่วงโรยแล้ว สวยมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกันต่อเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ บ้านที่นี่เขาจะไม่มีรั้วปิดนะคะ เขาก็จะเป็นแบบเปิดกว้างแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่หน้าบ้านเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าไงอะปลูกหญ้านะคะ เขาจะทำความสะอาดเขาจะรับผิดชอบนะคะ พื้นที่หน้าบ้านของเขาได้สวยงามมากนะคะ ไม่มีขยะแบบรกเลอะเทอะ ไม่มีนะคะ โซนนี้นี่ถือว่าเราโชคดีมากที่ได้เพื่อนบ้านดีนะคะ ใกล้ถึงบ้านละสาชอบช่วงนี้มากนะคะ ช่วงที่แบบฤดูใบไม้ผลินะคะ เพราะเราได้เห็น ใบไม้นะคะ แบบออกดอกนะคะ แตกหน่อ ใหม่ๆนะคะ สวยมาก เขียวขจีเลยเห็นไหม ที่นี่เขาจะเป็นอะไรที่แบบ big deal เกี่ยวกับเรื่อง green space มากๆค่ะ อันนี้คือบ้านของคุณพ่อสามี เดี๋ยวต้นนี้นะ ใบมันเริ่มออกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะมีดอกเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวพอดอกไม้มันออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวสาจะมา ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย